ขอบคุณนะลูกขอบคุณนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณคุณแม่กัญญา
มาเข้าแถวมาลูกเข้าแถวค่ะเข้าแถวมาลูกเข้าแถวมาพ่อมาเอาน้ำดื่มเด้อ
อีหล่าไปถอดวิกออกสรุปแม่เอาน้ำไปเอา
เออเขาอยากสวยต่อไปสั่งคอนเทนต์
เดี๋ยวมันจะมีเกมอยู่ลูกเดี๋ยวมันจะมีเกมรางวัลเยอะแยะมากมาย
ขอบคุณค่ะ
แม่เหยียบนะจังสี่แม่เหยียบนะ ก็แม่เหยียบน้ำอยู่จังสี่ วันนี้บอสเตรียมอุ้ยวันนี้คนเรามาน้อยไปคุ้มนะบอสเตรียมของแจกเยอะแยะมากมายนะฮะ ถอดออกดูสวยสดใสขึ้นเลย
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ น้ำอะไรคะได้หรือยังตลอดหรือยังตลอด
โอ้ยหลอดไม่แกยากเอาไม่แกพี่ก็ได้หลอดเลยนะ
มาลูกมามาก็ได้แล้วเดินเลยค่ะได้แล้วเดินเลยลูก อะไรนะ แกะเลย แม่มาน้ำอะไรมาเอาไปนี่ก็ได้ลูกมา น้ำอะไรคะหยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยค่ะใช่ค่ะ หยิบเลยหยิบเลย หยิบเลย พี่โกโก้ มีโกโก้ ไปให้ครู มาหยิบครับลูกมาหยิบค่ะทำอะไรมาหยิบกันเลย ใครนะพี่เมย์ไปไหน
ไม่อยากให้ผมพูดออกจาก
มาลูกมามายังไม่ได้มาลูกมา ทำไมแก้วนี้ไม่มีโกโก้ นี่ไง หยิบเลยลูกหยิบเลยค่ะหยิบเลยหยิบเลยได้หยิบเลย โอ้ยจะลุก คนละหนึ่งนะคะหยิบเลยหยิบเลย
อีหมอไว้เบิกก็เห็นยัง4 ทุ่มอีหมอยี่ใส่
เปียกเลยครับ
คนละตัวแหละ
อันนี้น่าคุณ
มาตาย
เอาใส่นี่ไป ใส่นี่ไปแล้วมาคืนแม่ด้วย ให้พ่อด้วยหรือยังลูกทีมอาจารย์นักดนตรีประกาศทีมอาจารย์นักดนตรีหนูหน่อยค่ะบอสค่ะ
ฮัลโหลครับทีมอาจารย์นักดนตรีนะครับ ทีมอาจารย์นักดนตรีอยู่ใส่นอกครับอาจารย์รอบ อาจารย์มาเอาไอ้น้ำเด้ออาจารย์
เห็นบอพี่ชาคิดกินเหล้าแล้วหักนี่พี่ชาคิด ถ้ากินน้ำเนี่ยมันดีต่อสุขภาพ ดูแม่สิว่าแม่เนี่ยแม่เป็นตัวอย่าง
รอบแม่บอก รอบผู้เฒ่าเรา พ่อได้หรือยังลูกพ่อได้น้ำหรือยังคะ มาเอาลูกมา
เขาก็เห็นการพนันเบิ่งอีปากมันคือจะมือเหล็ก
ครูให้ไปแล้วใช่ไหมครูไปแล้วหรือยังครูให้ไปหรือยัง
เขาไม่ให้เด็กหรอกตัวหนึ่งงามครับ เขาไม่ให้เด็กหรอกตัวหนึ่งหนึ่งงามครับ อาจารย์นักดนตรีนะครับมาเอาน้ำ
แซ่บค่ะ ผมว่าอร่อยมาก เงินบอก อร่อยมากนะครับสนใจสั่งได้นะคะที่ยายกบปากปลาแดกนะครับพี่น้องขา นะคะพิเศษพิเศษพี่น้องแซ่บเบอร์ ไข่มุกจุกๆเลยนะคะไข่มุกจุกๆ
ก็แซ่บดอกสองคำ
ก็รอดไม่ได้ละ อร่อย อร่อยอร่อย มาดูตีคนข้างในพี่เต้า
เจ็บ
เจ็ดหรอบอก ตั้งน้ำอะไรอ่ะ2 4 6ให้อาจารย์นักดนตรี แจกอาจารย์นักดนตรีนะคะ ขอบคุณแม่กยาด้วยนะคะไปพี่น้องตามพี่น้องนะ ไปไปไป เสมียนก็ออกไปเอาเสมียนไหนทรงเนาะ แก้ผมขอไปซ่องว่างเศร้าบอกผมเลย เขาบอกผมแล้ว เอาลงมาเถอะ
ของแก่ไร
บอกผมแล้วว่างเศร้า
หูมึงก็นั่งใส่เดี๋ยวหู
มันก็ใช่ไหม ก็ใช่ไหม มันพิษสีอยู่
นั่งนี่นะ
วันนี้เป็นห้องซ้อมนักดนตรีนะครับพี่น้องตอนนี้นักดนตรีมาเดี๋ยวเก็บนะคะเรียกทีมเป่าอยู่ ปีนี้นาที13ขีดครับพี่น้อง นะที่เราลูก
เจ็ด
เด็กที่จะไปใช่
พี่ไอนะพี่ไอ รักคิงไหมเนี่ย หักวะเนี่ย
น่าดีกองถึงกองอยู่เลยหนึ่งเลยเขา ใช่ประกาศเขาทีมจูบหน้ามันเป็นทีนะ จูบหน้ามันเป็นทีนะ อันนี้ได้อีกรอบนะคะตอนนี้ได้อีกรอบ จ้าน้ำอะไรอ่ะเอาโกโก้ไหมเอาโกโก้ไหมลูก เอาโกโก้เหรอ น้ำอร่อยหวานมากเลย อร่อยอร่อยชอบชอบ
แม่ถือหน่อย
ชอบมาก นะครับพี่น้องชอบมากอร่อยอร่อยค่ะ